สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิมา ซีเรียลนะจ๊ะ กัน มุสลีภาษา เยอรมันนะจ๊ะรสสตรอเบอรี่ อร่อยดีและมีประโยชน์นะจ๊ะต่ออาหารเช้า ใส่กีวีใส่กล้วยนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าชอบชิ้นเล็กก็ใส่ชิ้นเล็กนะจ๊ะ ใส่กีวีลงไปนะจ๊ะพี่น้องเห็นบ่เนาะ ต้องเห็นหน้าเห็นก็ได้นะจ๊ะเห็นดูแล้ว เอาตกลงไปแล้ว กล้วย บานาน่านะจ๊ะ กีวี อย่างนี้ใส่ลงไป เต็มถ้วยแล้วพี่น้องกล้วยกับกีวี ทำกินแบบง่ายๆแต่อร่อยนะจ๊ะ เต็มถ้วยเลยจ้า กีวีก็ยังเหลืออีก3ลูกนะจ๊ะเอามาถือมา2ลูก แอนก็จะใส่นมนะจ๊ะ มินส์ ก็จะได้อาหารเช้า ที่อร่อยนะจ๊ะพี่น้อง ใคร อยากไปทำกินดูบ้างนะจ๊ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องสตรอเบอรี่นะจ๊ะ กล้วยกีวี ชิมดูนะจ๊ะ มีผลไม้ยังก็ใส่ลงไปยังก็สิไปเอาองุ่นอยู่จานอยู่ข้างโต๊ะแล้ว แขกนะจ๊ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อร่อยมากจ้า ชิมกีวีมั่ง มาแล้วจ้าทุกคนนะจ้ะ เป็นมื้อเช้า กีวี ใส่ลงไปนะจ๊ะ กล้วยองุ่น ฟินได้อีกนะ มาแล้วจ้ะ ทุกคนทุกคนเพื่อนๆ อิ่มแล้วมีประโยชน์นะจ๊ะ ไอ้ขนม แม่ติ๋ว แม่หวาน ไอ้พี่ไอ้ม่งไอ้ไหมนะจ๊ะ และทุกๆคนที่แอนไม่ได้เอ่ยนะจ๊ะ อาหารเช้า ด้านล่างเลยแอนกับเพื่อนไว้น้องพี่น้อง น้องนายแอนกับจีอบ องุ่นกล้วย อร่อยจ้ะ เป็นมื้อเช้าที่ กีวีมั่ง กีวีกับองุ่น คลิปนี้มันจะยาวนะจ๊ะ แอนก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาให้กำลังใจสาวไกลบ้าน และเสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนปังๆดังๆ คลิปตื่นมาพลิกชีวิตนะจ๊ะ ขอให้มีแต่ความสุข อย่าเจ็บอย่าจนทุกๆ ทุกคนนะจ๊ะ คลิปนี้แอนก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ มากินทำอาหารเช้าอยู่ในครัวแล้วก็มาส่งความคิดฮอดหาผู้พี่น้องนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ตอบช้าแต่ก็ตอบไปหาทุกคนเนาะจ๊ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า